ค่ะส
สวัสดีทุกท่าน
วัสดีทุกท่าน
ก็มาอยู่กันในเกมไอเดน
ไอเดน
แล้วนะคะ
แล้วนะคะ
บางทีทุกคนเนี่ย
เนี่ย
อาจจะให้เราเล่น อาร์ วี เกมอื่นๆแต่
แต่
แต่ว่าช่วงนี้ติดไอเดนเราก็เลยมา cast ไอเดนๆเพื่อน
ไอเดนเยอะ เพื่อน
ส่งอะไรมา
อะไรมา
เอ
เอ
เราเราเปลี่ยนตัวละคร
เราเปลี่ยนตัวละครก่อน
เราจะเปลี่ยนเป็น
เราจะเปลี่ยนเป็น
เอ่อ
เอ่อ
ชา
ชา
เอ่อ
เอ่อ
เฮ้ยเธอ
เฮ้ยเธอกิน
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เอาละวันนี้เราจะมาเล่นเกชากันเอง เกอิชา เกชาสาว
สาว
ฆาตกร
ฆาตกร
โหดนะ
โหดนะทุกคน
ทุกคน ซึ่ง
ซึ่ง
อ้าวเจอห้องไวไม่บอกเจอไม่ไหวอ่ะทุกคนโกหกนี่นะ
นะ
เปลี่ยนเป็นเกย์ก่อนนะทุกคน
ก่อนนะทุกคน
บางทีทุกคนอาจจะ
อาจจะ
มาถามว่าทำไมได้เก
ได้เก
ชาเพราะ
เพราะ
เพราะว่าอันนี้เล่นใน ไอ ดี โทรศัพท์
โทรศัพท์นั่นเอง
อุ้ยลืมเปลี่ยน perk โอ้โหถ้าไม่ได้เปลี่ยน perk นี่ก็
นี่ก็
คือ
คือ
ก็ไว
ไว
ทุกคน
คน
เราเราใช้ perk
เราใช้ perk
teleport นะเดี๋ยวซีเอา teleport มา
เอา teleport มา
โอ้โห ทุกคนเรามีท่าเดิน
ท่าเดินไปหาด้วย
วันนี้เรามาเล่นกับฆาตกร
ฆาตกร
โหด
โหดนั่น
อุ้ยดูมันหมดแรงด้วย
แรงด้วย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวอ่ะทำไมเขาวับได้อ่ะ
ได้อ่ะทุกคน
ขอ
ขอ
สวย
สวย
นะแม่ อุ้ยได้เลยบาร์เบอร์แทนเธอเดี๋ยวจัด
เดี๋ยวจัด
หนักๆเลย ถ้าเจอบาร์เบอร์แทนเธอก่อนก็ดีละ
ละ
อีก่อนเถอะ
ก่อนเถอะ
บาร์เบอร์แทนเธอมันท้าทายเรามันต้องโดนหนัก
เธอมัน โดนหนัก
ท้าดู
ท้าดู
ขอบคุณนะทุกคนค่ะโอเค
โอเค
มาแหละ
มาแหละ
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมก่อน
อ้าว
อ้าวทำไมเริ่มไวจัง
อาด่านวีโอ
อาด่านวีโอ
อืมช้าไป
ช้าไป
อืมอ่ะช้าก่อนช้าก่อนมาโหลดได้
โหลดได้
โอเคได้แหละ
คน
อ้าวบาร์เบอร์แทนเธอกิน
กิน
กินน้ำยาพิษเหรอ
พิษเหรอ
แล้วก็กลับมาแล้ว
แล้วก็กลับมาแล้ว
อ้าว
อ้าว
บาร์เบอร์แทน
บาร์เบอร์แทนเธอเขากินน้ำยาพิษ
อยู่นี่เปล่า
อยู่นี่เปล่า
นะอยู่ปะ
อยู่ปะ
ไม่
ไม่อยู่
จะ
จะอยู่ข้างนั้น
เอ
เอ
เจอ
เจอใครก่อนนะ
อยากรู้
อยากรู้จังเลย ข้างนั้น
ฉันจะปั่นต่อกันอีก
ต่อกันอีก
เอ้ย
เอ้ย
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋อ มันคือชา
อ๋อ มันคือ ชา
ดำนั่นเอง โดนไปก่อนหนึ่ง อี เอ teleport จู่โจม
teleport จู่โจม
เราใช้
เราใช้
เรา
เรา
ใช้
ใช้แผ่นเพลงใหม่
ไปไหน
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 ไปไหนลูก
ไปไหน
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 โอ๊ย
โอ๊ย
อีกนิดเดียวอะ
เดียวอะ
เดียว
เดียว
ทางไม้ก่อน
ก่อน
เอ้ย
เอ้ย
โดน โดน
โดน
ไม่มองหน้าก็เสร็จเอา
ก็เสร็จเอาไม่เสร็จ
มันต้องโดนสิ
โดนสิ
แป๊บนึง
แป๊บนึง
เป็นโคตรยาก
เป็นโคตรยากเลย
โอ้ my goodness
โอ้ my goodness
นี่แน่นะมาถึงแล้วก็
มาถึงแล้ว
เจอกับ
เจอกับ
เออ
เออ
คนนี้เลย
คนนี้เลย
ก็เจอกับผู้อย่างรู้เลย
เลย
ถ้าเกิดเจอหูขึ้นนะเราเราจะรีบกด
รีบกดบินเลยนะคะทุกคน
เอ้ยนั่งไปก่อนเลยหนูไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมานะทำไมหนูดื้อจังเลย
อุ้ยเขาอยู่
เขาอยู่ข้างนั้นโอเค
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
รู้สึกว่าจะมีคนมาช่วยไหน
ช่วยไหนใครมาช่วย
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ยนั่นมัน
ลำย้อยเธออีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
ฉันจะ
ฉันจะ
จะจะฆ่าเธอจะฆ่าเธอ
จะฆ่าเธอ
นี่
นี่
ชาดำ
ชาดำช่วยไม่ทันหรอก
ช่วยไม่ทัน โคนม
โคนม
รีบใช้ปืน
ใช้ปืน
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 จ่าย
จ่าย
จ่ายมา
จ่ายมา
จะจ่ายไหม
จ่ายไหม
ปืนน่ะ
ปืนน่ะ
จะจ่ายปืนไหม
ปืนไหม
จะจ่ายปืนไหมฮะ
ไหมฮะ
โคนิเนเตอร์
โค เนเตอร์
งางตีอ่ะไม่โดน
ตีอ่ะไม่โดน
ต้องโดนสิ
ต้องโดนสิ
เอ้ยจะบล็อกให้เหรอ
เอ้ยจะ บอกให้เหรอ
บอกให้เหรอ
ให้เหรอ
บอกให้เหรอ
ให้เหรอ
บาร์เบอร์แทนเธอ
แทน
เธออีกแล้ว
เธออีกแล้ว
โอ้ยไม่โดน
โอ้ยไม่โดนอ้าว
โดน
โดนปะ
ไปทำอะไร
ไปทำอะไรมาฮะ
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้ยเออสวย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 มาก
สวยงามมาก
สวยงามมาก
สวยงามมาก เออ ไม่มีใครปั่นหรอก
ไม่มีใครปั่นหรอก
ไม่มีใครปั่นหรอเธอ
เธอ
จะฉีด
จะฉีด
ต่อ
ต่อ
หน้าโตตาไม่ได้
ได้
จะมาช่วยอีกแล้วเหรอไม่ให้
ไม่ให้
ช่วย
ช่วย
ไม่
ไม่
ไม่ให้ช่วย
ช่วย
งานตี
งาน ตีดู
แล้วก็
แล้วก็
ชาดำหยิบชาดำขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปทำไข่เจียว ไข่เจียวสุกแล้วแล้วก็
ก็เอาไปนั่งเก้าอี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวาง
วาง
วางวางอย่าอย่านะ
อย่านะ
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 ของมีคมต้องเก็บไว้ใช้ที่บ้านเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมอ่ะ
ใจไหมอ่ะไม่โดน
มันต้องโดนสิ
โดนสิ
ทำไมหิวอ่ะหิวไม่ทันหรอกโอ๊ย
โอ๊ย
โดน
โดนเฉย
ดรามาอีกแล้วเหรอ
เหรอ
เธอจะเกินไปแล้วนะโค
โค
คุณแม่
คุณแม่
จะ
จะ
อ่ะ
อ่ะไม่โดน
ฉันชอบไม่โดนตลอดเลย
ตลอดเลย
โอ้โห แขนเราจะสั้นไป
สั้นไปขนาดไหน
นี่แน่
นี่แน่
ใช้ปืน
ใช้ปืน
ไปแล้วที่โคน
ไปแล้วที่โคนม
เอาละ
เอา
หยิบเขาขึ้นมาแล้วก็ทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะทุกคน
คน
เอาละ
เอาละ
โคนมไก่โคนมอ่ะ
โคนมอ่ะ
เขาเขาต้องต้องเอ่อ
เออ
ต้องพยายามให้เขาใช้ปืนนะ ถ้าเกิดเขาไม่ใช้
เขาไม่ใช้คือ
เป็น
เป็นบินก่อน
เออ
เออ
โอ๊ยทำไม
โอ๊ยทำไมไม่มา
มาปกติถ้าเกิดเรา
ถ้าเกิดเรา
นั่งแล้วมัน
นั่งแล้วมันจะมา
อยู่เครื่องนั้นกันเหรอ
อยู่เครื่องนั้นกันเหรอ
แต่ว่าสี
แต่ว่าสีมี teleport
อ้าว
อ้าวอยู่
ไกลเลย
ไกลเลย
เออ
เออ
บาร์เบอร์แทนเทอร์
แทนเทอร์
มา มาทำไม
มาทำไม
ไม่ทันหรอกอ้าวช่วยทันน่ะ
ทันน่ะ
เอ้ย มันมันฉีดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ไม่ได้นะตาไปสองตัวสะใจเว้ย เอาละ
เอาละ
หนูไปทำอะไรมาแล้วก็นั่งก่อนเลยโอเคก่อนที่
ก่อนที่เขาจะ
ไปไหน
ไปไหน
จะบอกนะว่าน่าจะมาช่วย
มาช่วย
เห็นนะ
เห็นนะ
เห็นนะ ไม่ได้ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
อุ๊ยบาร์เบอร์แทนเทอร์ลูกเองปะเปิดแทนเทอร์
แทนเทอร์เอาไม่โดน
มันต้องโดนสิ
โดนสิ
อ้าวเอ้ย
เอ้ย
อ้าวอุ้ยเอเอฟเคทีเดียว ไปซื้อปลาร้ามาเสร็จแล้วอ่ะตอนตอนเดินนั่งเก้าอี้แล้วก็ซื้อปลาร้า
ซื้อปลาร้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อืมลันลันลาจะไปหาที่ล้มหมอไม่ให้ล้ม
ไม่ให้ล้มหรอก
อุ้ยเขาหิวกันแล้วอ่ะ
กันแล้วอ่ะ
หิวหรือกินขวดน้ำยา
ขวดน้ำยา
เทหลุ
เทลง
ตรงนี้ อยู่ช่วงนั้นปะ
อยู่ห้องนั้นปะ
เอ๊ะอยู่จริงด้วย
ด้วยหูดิฉัน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ไหนกัน
อยู่ไหนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใครมันอยู่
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 ไม่อยู่
ไม่อยู่
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
หาไม่เจอ
ไม่เจอ
ก็พังไม้
พังไม้ดีจัง
ว่ากลับไป
ว่ากลับไป
ถ้ากลับไปปั่นเนี่ย
ถ้ากลับไปปั่นเนี่ยคือ
โคตร
โคตร
มันไม่มี
มันไม่มี
เต้นดีกว่าน
เต้ ดีกว่า
ลาลาลา
ลาลาลา
เอ
เออยู่ไหนกันนะ
อลุอลุ
อลุจะอยู่บ้าง
เนาะ
เนาะ
คุณย่ามา
คุณย่ามา
แล้วไม่ใช่
แล้วไม่ใช่คุณย่าสิคุณแม่
อ้าวอยู่ไหน อะ
อ้าวอยู่ไหนอะ
ต้องเดินกลับ
ต้องเดินกลับไปอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โคนีเนเตอร์มาทำไมแถวนี้
แถวนี้อ่ะ
แม่
แม่ทำไม
อย่าอย่าบอก
อย่าอย่าบอกอ่ะ
จะวิ่ง
จะวิ่ง
เข้ามาอีกแล้วโอ๊ยไม่โดน
โอ๊ยไม่โดน
โอ้ย
โอ้ย
เลย โอ้ยมองไม่อีก
โอ้ยมองไม่อีกแล้วอ่ะ
แล้ว เอะอาจจะวิ่งเข้าไม้ตลอด
อาจจะวิ่งเข้าไม้ตลอดเลย
อืม
นี่แน่
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
นั่งลงเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวฉัน
จะเต้นให้ดูนะคะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
เชิญ
กับร้านอาหารคาเฟ่ของ
ของ
เออเก
เออเกชา
แล้วก็ขาดำอ้าวเขาอยู่
อ้าวเขาอยู่ไหน
เมื่อกี้เห็นสองหน้าอยู่เลย
กี้ สองหน้าอยู่เลย เธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นเหรอ
นู่นเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
นิดเดียว
อีกนิดเดียว
เขาจะลุกได้ยัง
ลุกได้ยัง
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
เขาลุกได้
เขาลุกได้ยัง
เราเฝ้านะ
เราเฝ้านะ
เห็นนะมากินขวดน้ำขวดนี้เหรอ
แถวนี้
ลูกเอ๋ย
เอ๋ย
อ้าว
อ้าว
สลับกัน
สลับกัน
เออ
เออ
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ก็ใช้ลูกเองไปแล้ว
ก็ใช้ ลูกเองไปแล้ว
ก็ใช้ลูกเอง
ก็ใช้ลูก
ไปแล้วแล้วก็
เองไปแล้วแล้วก็
ลูกเองก็ถือว่าตาย
ก็ ถือว่าตาย
ตายก็ถือว่าลูกเอง
ลูกเอง
อ้าว
อ้าว
รู้สึกว่าแถว
ว่าแถวนี้
นี้ ขึ้นนะ
ขึ้นนะ
ตายไฟเหลือง
ไฟเหลือง
ไอ
ไอ
ไฟเหลืองไฟไอ
ไฟไอ
รู้สึกว่าจะ
รู้สึกว่าจะมีคนมาหรือเปล่า
งั้นขอลงไปดู
ขอลงไปดูก่อน
อ๋อเขาเขาอยู่
เขาอยู่นานทำไม
เออเมื่อไหร่เขาจะมา
เมื่อไหร่เขาจะมา
ช่วยอ่ะ
ช่วยอ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่มาช่วย
เขา
เขาอ่ะ
อ่ะ เออ
เออทิ้ง
ทิ้ง เพื่อน
เพื่อน โอเค
ไปอยู่ข้าง
อยู่ข้างนั้นโอเค
นั่นไง
นั่นไงจริงด้วย
นี่แน่ โอ้ยทุกคนถ้าถ้าเกิด
ถ้าเกิด
คนที่ยังไม่
ที่ยังไม่
อ้าว
รู้อ้าว
ดูลูกโป่ง
ลูกโป่ง
เออขอบ
ขอบ
คุณ
คุณ
อ่า
อ่า
โอเคทุกคนเราจะมาบอก perk ตาแดงกันนะ
กันนะ
คือ perk ตาแดง
ตาแดงเนี่ยก็คือ
อันที่อยู่ข้างล่าง
อันที่อยู่ข้างล่าง
สุดเดี๋ยวเรา
สุดเดี๋ยวเรา
ขอ
ขอ
เอ่อ
เอ่อ
จะเชิญอะไรนะ
เชิญอะไรนะอ่ะ
เอ
เอ
คือ
คือ
คือ perk
คือ perk ตาแดงอ่ะมัน
มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
นะคะ ตาแดง
ตาแดง
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะบอก
อย่า perk ตาแดง
ตาแดงคือข้างล่างสุดนะทุกคน
นะอันนี้คือ
อันนี้คือ perk ตาแดง
ตาแดง ทุกคนจะเอาไป
ทุกคนจะเอาไป
ใช้กันได้
ใช้กันได้นะ
ไป
ไป
ต่อดีกว่า
ต่อดีกว่า
แต่ว่าเราเราก็สุ่มได้
ก็สุ่มได้
เกลือเกลือมากเลย
มากเลยทุกคน
ตอนเรา
ตอนเราสุ่มลูกแก้ว
แก้ว อืม
อืม
ทุกคนดู
ทุกคนดูความเกลือทุกคน
ดูนะ
ดูนะ
ทุกคน
ทุกคน
เข้มเข้มโคตรเกลือ
เข้มโคตรเกลือ
เนี่ย
เนี่ย
หนีแหละ
หนีเลย
เอามาเพี้ยอะไร
เพี้ยอะไร
ก็
ก็
เอาละ
เอาละ
ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีนะทุกคน
คน
บ๊ายบายแค่นี้แหละ
แหละ
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
ด้วยนะคะทุกคน
เอาล่ะ
เอาละโอ
เค
เค